안녕하세요, 태국 팬분들.
I want to be the professional drifter.
私の目標は女性で世界一のドライバーになることが目標なので。
ทุกคนก็ตั้งเป้าหมายไว้ให้เยอะที่สุดไว้ก่อน เพื่อจะเป็นแรงผลักดันทำให้เรา ไปถึงจุดที่เราต้องการได้
เอฟเฟกต์นี้ทั้งสนามต้องเรียกว่าโอ้จัง
เฮ้ยถือว่ามันคือการ พัฒนาวงการดริฟท์ขึ้นจริงๆ
ทุกอย่างก็พร้อมครับผม
ไม่ต้องวางแผนเลย เรารู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างใส่สุดอยู่แล้ว
เป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักแข่งไทยมาก ๆ ที่จะได้ขับในลายที่ high speed
見ているお客さんが楽しめる。
ก็ระวังตัวให้ดีนะครับทุกคน
I'm coming to get you.
D one Grand Prix Thailand
สนาม สามสี่
See you next time.
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง